เฮ้เจเจก้อยนะคะ วันนี้เจเจก้อยก็มีการจัด meeting สำหรับกลุ่มวัย 50 บวกสำหรับสาวๆวัยเฟี้ยวนะคะ ธีมของเราคือ Colorful Life นะคะคือชีวิตที่มีสีสันของวัย 50 บวกอย่างพวกเรามารวมตัวกันได้ก็เกิดจากที่ทุกคนเนี่ยเป็นแฟนเพจของเจเจแล้วก็เจเจได้มีการสร้างกลุ่มนะคะ 50 บวกก็เฟี้ยวได้แล้วทุกคนก็อยู่ในกลุ่มแล้วเราก็เลยมองว่าโอเคมันคือมิตรภาพที่ดีเราก็เลยสามารถรวมกันได้
ดีใจมากที่ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของวัยเฟี้ยว ได้มาพบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้มาพบคุณก้อย ทุกคนน่ารักมาก น่ารักที่สุด ทุกคนตรงปก ไม่มีใครแอ๊บ ไม่มีใครเวอร์วัง ทุกคนเข้ากันได้ ทันทีที่ได้เจอกัน มีความสุขค่ะ ขอให้มีทริปหน้าต่อไป อย่าพลาดนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าความสุขมันเป็นยังไง
มาแล้วก็ รู้สึก อบอุ่น อยากเจอน้องๆ กลายเป็นพี่ใหญ่ พี่ชอบซื้อ ชอบการแต่งตัวได้ไปเฮฮา ทุกวันนี้พี่ก็มีเพื่อนมารับไปเที่ยวอยู่ประจำไม่ค่อยว่าง
ที่อยู่ในกลุ่มอะค่ะน่ารักน่ารักเวลาเม้นอะไรกันก็คือคุยกันสนุกอะเราก็คิดว่าเอองานนี้มันน่าจะสนุกนะอยากมา meeting อยากเจอเพื่อนๆวัยเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจมากค่ะทุกคนน่ารักมากแล้วดูไม่เป็นสวเลยที่คิดว่าเฮ้ย50กว่า50บวกโอ้โหแต่ละคนนี่คือแบบปิ๊งมากเฟี้ยวมาก สมชื่อกลุ่มมากเลยอะค่ะชอบ คุณก้อยเหรอคะ คือชอบเขาตั้งแต่เห็นรูปในกลุ่มแล้วอะค่ะ คือเปรี้ยวมากชอบมากสดใสมาก แล้วพอมาเจอตัวจริงโหใช่เลยอะเธอน่ารักมาก แล้วก็คือเป็นกันเองมั่นมากเลยอะค่ะชอบชอบเลย
เป็นบรรยากาศที่ มีความสุขมากค่ะ ด้วยสีสันของชีวิตไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตไม่น่าเชื่อว่าคนวัยอย่างพวกเราเนี่ย จะมีความสุขได้ขนาดนี้ค่ะ สิ่งที่ประทับใจครั้งแรกที่อยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มเฟี้ยววัย50บวกของคุณก้อยเนี่ยแล้วดูแล้วคุณก้อยน้องเจเจเนี่ยนะคะคือดูแล้วเอ๊ะทำไมเขามีความสุขจังแล้วเราเองก็ชอบสไตล์แบบเจเจเขาด้วยว่าทำไมเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยที่ว่าวัยไม่เกี่ยวเลยอะค่ะ
มาที่นี่มาเจอเพื่อนฝูงที่รุ่นราวคราวเดียวกัน แล้วชอบอะไรคล้ายๆกันสีสันสดใสอย่างนี้มีความสุขสดชื่น happy มีความสุขมากค่ะ
Meeting วันนี้มาได้ไงก็ มาได้ก็เพราะว่าเจ๊ก่อยก้อย นัดกันก็ได้ถ่ายรูปสนุกย้อนวัยกัน ค่ะก็เป็นคนชอบสีสดอยู่แล้วนะคะ ก็มันทำให้เรารู้สึกว่าดูกระชุ่มกระชวยดูมีแบบชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆทุกคนในกลุ่มเนี่ยเป็นกันเองแล้วก็น่ารักกันทุกคน ไม่ว่าจะใครจะโพสต์เราโพสต์หรือเพื่อนๆโพสต์อย่างเงี้ยคำทักทายมันก็คือเป็นกันเองดีมากก็ชอบ <laughs> ชอบอยากจะมีอีกมีนัดอีก
อยากรู้จักเพื่อนใหม่ เพราะปกติเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เก็บตัวสันโดษเนาะก็เลยลองเข้ามาดูหาเพื่อนใหม่หาเพื่อนคุยใหม่ๆ เป็นพี่ๆน่ารักน้องๆน่ารักก็รู้สึกพอมาแล้วถูกใจค่ะ สนุกค่ะ ทุกคนให้เกียรติกันแล้วก็สนุกดีค่ะ
เห็นพี่ๆน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนปิ๊งสวยทุกคนสดใสก็เลยอยากมาเจอตัวจริงๆของพี่นะคะ แล้วก็พอมาเจอแล้วไม่เคยไม่ผิดหวังเลย น่ารักทุกคนเลยค่ะ นี่คือครั้งแรกที่เจอแต่เหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วอะ
เป็นหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มของเจเจ๊ก้อย ซึ่งเป็นตั้งขึ้นแล้วก็ชวนกันมาค่ะ เพราะว่ามีความสนิทกันอยู่ในตอนในโลกออนไลน์อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเจอกันค่ะ เป็น meeting ครั้งแรกค่ะของกลุ่ม happy ค่ะ ทุกคนมีความสุขมากค่ะเรื่องอายุไม่เกี่ยวเลยค่ะ ไม่เกี่ยวเลยจริง ๆ คือ
รู้สึกว่าประทับใจตัวเจเจมากค่ะ น่ารักเป็นกันเอง รื่นเริง สนุกตลก ทุกคนและทุกๆคนที่มานี่น่ารักทุกคนเลยค่ะ เหมือนแบบเรารู้จักกันมานานมากเลยค่ะพอมาเจอ ค่ะ มีความสุขแล้วก็ถ้าเกิดจัดอีกก็ บอกเลยว่ามาแน่นอนค่ะ 100%เต็มค่ะค่ะ
เป็นคนสองที่นะคะ ที่สุราษฎร์ก็เป็นคนต่างจังหวัดก็เป็นคนค่ะ
ไม่เน้นสวยค่ะ เน้นเยอะค่ะ คอนเซ็ปต์นะคะไม่เน้นสวย เน้นเยอะ
โมตัสสะก่อนไหม
อรหังสัมมาก่อนค่ะ ตุ๊กติ๊กค่ะ อายุ 54 นะคะกทมค่ะ มิสแกรนด์สุทธิสารค่ะ
มิสแกนเขาไม่พูดอย่างนี้ น้องเป๊กน้องเป๊กเดี๋ยวเดี๋ยวมิสแกรนด์เขาไม่พูดอย่างนี้
ไม่ต้อง
มิสแกรนด์สุทธิชาญ
สุทธิสาร
ไม่ส วยไม่ใสแต่อยากแซ่บค่ะ มาจากไหน อยู่สายไหมค่ะ มิสแกน มิสแกนสายไหม
น้องหมูนะคะปวาริสาจากปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานี
เขาเริ่มบอกอายุของเขา 49 แต่น้ำหนักเนี่ย
มาเจอกันแล้วเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ทุกคนเฟี้ยวฟ้าวกระตู้ฮูแล้วก็ทุกคนมีความสุขกันมากนะคะ มิตรภาพที่ดีบนโลกออนไลน์ มันก็สามารถมีอยู่ได้นะคะ วันนี้เจเจก็ดีใจนะคะที่ได้มาเจอกลุ่มแฟนเพจแล้วก็ดีใจที่ได้มีมิตรภาพที่อบอุ่นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมิตรภาพที่แสนงดงามครั้งนี้ด้วยนะคะ
เด็กไม่ยอมกลับบ้าน จะกลับบ้านกันไหมเนี่ยหรือค้างคืนคะ
ยื่นก้นไปไกลๆ
ไม่มีใครยอมกลับบ้านไม่จบ
ไปไกลๆ
บอกแล้วทริปหน้าแหละต้องค้างคืน
เอาได้แล้วผมไม่ได้กลับ
มันไม่ง่ายนะ
ป้ากลับ